สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้เบียร์มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ของเจ้ชมพารวยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยด้วยนะคะ มาดูกันเลย แนวทางหวยรัฐบาลของเจ้ชมพารวย งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ 2 ตัวมี 83 07 โอ้ไม่ใช่ 70 และก็ 34 และก็ 74 นะคะ 83 70 34 และก็ 74 นะคะ มาดู 3 ตัวกันเลย 3 ตัวมี 007 634 463 และก็ 734 นะคะ 007 634 463 แล้วก็ 734 นะคะ ฟัน 2 ตัวนะคะ 1661 นะคะ ฟัน 2 ตัว 1661 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมบนล่างไปกลับนะคะ บนล่างไปกลับเนาะ ขอบคุณค่ะ